สวัสดีครับ ก็หลังจากออกคลิปเรื่องการทำรถ นอนโดยเป็นรถ Fortuner นะครับ รถ Fortuner เอส ยู วี นะครับ ก็ มีหลายท่านบอกว่าอยากให้ผมรีวิวให้ละเอียดนิดนึง ในส่วนที่ทำเพราะการทำของเรานั้นเรามี หลายส่วนด้วยกันนะครับ ก็ทำให้เราไปสะดวกมากนะ ไปนอนสะดวกมากนะ เราไปนอนที่ อุบลราชธานีไปดูแห่เทียนนะครับ หลายท่านเข้ามาดูแล้วโอ้ก็สบายนะครับวันกลับ เราก็ออกแต่เช้า เอ้ยไม่ใช่แต่เช้าเลยแต่ดึกเลยนะ ผมออกจากอุบลตีสองลุกขึ้นมา ขับรถกลับดีกว่านะ แต่พอขับรถมาได้สัก ชั่วโมงหนึ่งอ่ะง่วงทีนี้ง่วงก็แวบเข้าไปที่ปั๊ม เป็นปั๊มปตท นะก็ไปจอดปั๊บเราก็เปิดแอร์นอนในรถ นะมาตื่นอีกทีหกโมงกว่าครับ ก็มาชงกาแฟกาแฟแล้วก็ขับกลับนะครับ จนถึงบ้าน สะดวกสบายมากนะของเราค่อนข้างครบ ทีนี้วันนี้ที่จะมาพูดเนี่ยถึงจะรีวิวพวก ตู้นะครับ ตู้เก็บของมั่งนะ ตู้เก็บเสื้อผ้ามั่งให้ให้ให้ ทุกคนได้ได้ดูนะครับ แต่ลงรายละเอียดนิดหนึ่งกว่ากว่าคลิปก่อนๆนี้ครับ อันนี้มาดูรถเราในภาพรวมก่อนนะเราก็พยายามจัดให้มีครบนะ ก็จะมีเบาะ นะจัดทำเบาะนอน ต้องนอนได้สองคน เน้นความกว้างนะครับ ต้องกว้างให้สะดวกสบาย นะ นะครับ ก็เนี่ยเราก็จะมีส่วนของ เคยรีวิวไปแล้ว ตู้เย็น นะ อันพิคูลนะ อี ที ห้าสิบนะห้าสิบลิตรนะตรงเนี้ยนะเป็นสองช่องนะใส่ไว้ตรงเนี้ยสะดวกสบาย ข้างบนก็เป็นทีวี ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ใส่เสื้อผ้านะตู้ใส่เสื้อผ้า ตัวนี้ก็จะ เป็นชั้นเก็บของจุกจิก แล้วข้างล่างก็ใส่พวกอุปกรณ์งานครัวนะครับ ตรงนี้เราก็เปิดได้นะเปิดได้นะเพื่อที่จะเป็นที่นั่ง ทานข้าวทานอาหารนะ ให้สะดวกสบายนะครับ นี่ก็ใส่ ของเข้าไปเต็มเลยเป็นครัวนะครับ ด้านนี้เราไม่ได้ทำอะไรเพราะเรา มันเก็บของพอแล้วก็ไม่อยากทำอีกด้านนี้ เพราะเราอยากให้มันกว้างนะครับกว้างอยู่สบายนะโล่งๆนะ ตรงเนี้ย นะครับ เริ่ม ต้นด้วยการไปทำเบาะก่อนนะครับง่ายๆหรือเอา แถวหลังออกนะ Fortuner จะมีแถวหลังสองแถวนะตัวหลังตัวหนึ่งจะแขวนนะรื้อออกหมดเราไปทำเบาะก่อน นะทำเบาะก่อนนะครับ ในการทำเราแบ่งรถ นะครับพื้น เป็นสามส่วนนะครับส่วนส่วนที่หนึ่งเป็นเป็นเบาะ ตอนแรกข้างหลังเนี่ยตรงจุดที่เป็นเบาะแถวสามนะ ตัวเป็นเบาะตัวที่สองเนี่ย นะครับ ก็เป็น เป็นส่วนที่ตรงที่เป็น เบาะแถวสองนะเดิมแถวสองแต่ตัวนี้จะแยกส่วนนะแยกส่วนนะแยกส่วน จะทำที่รองขึ้นเพื่อทำให้พื้นมัน เสมอนะเพื่อทำให้พื้นเสมอนะแบ่งเป็นสองส่วน แล้วก็ ส่วนที่สามตรงนี้จะเป็นตรงที่ โทษนะครับเป็นที่เท้าเรา เราเหยียบนะของแถวสองประมาณสี่สิบเซนตรงนี้นะครับ เราก็จะมาตีกล่องนะตีกล่องนะสามารถที่จะเก็บของได้ตรงนี้นะครับเก็บของได้นะเก็บของได้ แต่ทางนี้ไม่สะดวกต้องมา อะไรครับรื้อเบาะรื้ออะไรบ่อยเราก็เลยทำ เนี่ยช่องเนี้ยนะครับ เปิดเปิดได้ นะก็เก็บได้เก็บรองเท้าเก็บอะไรได้เยอะแยะเลย นะก็ไปข้างในเนี่ยนะ แล้วที่สำคัญคือ ตรงนี้ก็ วางตู้เย็นนะวางตู้เย็นได้ นะครับวางตู้เย็นได้ นะตัวนี้สี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซนตรงนี้สี่สิบเซน นะครับแต่ตรงนี้เราทำแค่ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวเท่ากับที่จะวางตู้เย็นนะครับนะ แล้วก็ วาง เครื่องชงกาแฟ แคปซูลแล้วมันก็จะเหลือช่องตรงนี้นะเป็นช่องนี้อีกตัวนี้มาเอาไปประมาณ แปดสิบเซนนะจากนี้ไปแปดสิบเกือบ แปดสิบเซนแล้วก็ไปข้างหลังอีกสี่สิบก็ทำตู้ นะก็มาทำตู้ นะทำตู้ขึ้นมานะได้ตู้พอดีเลย ตู้ใส่เสื้อผ้านะ นี่ผมก็ไปซื้ออตัวล็อกจาก ดี ไอ วาย มาใส่นะเพราะว่ารถเราเวลาวิ่งไปวิ่งมันชอบมันชอบดันหลุด ก็จะเป็นใส่เสื้อผ้า นะใส่ไม้แขวนได้ด้วยนะเพราะมัน ลึกสี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ ต่ำลงไปกว่าเบาะอีกนะครับมันจะลึกลงไปข้างล่างก็ใส่นะพวก ผ้าห่ม หมอนอะไรพวกนี้นะครับลงไปได้ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้แล้วก็ล็อกไว้ แล้วตรงนี้ เดิมทีมันเป็น ประตูแบบนี้นะครับประตูแบบนี้ เราก็ คิดว่าคงไม่ได้เปิดทางโน้นแล้วแหละนะเพราะว่าตรงนั้นเราเป็นเต็นท์หลังคาแล้วเวลาลงมาเราสร้างทำเป็นห้องน้ำอยู่แล้ว ก็เลยเอาตู้นี้มาเพิ่มขึ้นอีกเป็นตู้ใส่ของจิปาถะ นะครับ ก็ ทำเองนะครับวัดใส่นะก็ได้กว้างพอสมควรนะเนี่ยตัวเรา เดี๋ยวการทำผมจะบอกว่ามันไม่ได้ยากหรอกนะมันไม่ได้ยาก ไม่ได้ใช้อะไรมากนะแล้วก็ไม่แพงด้วย เห็นไหมครับ ก็ ใส่ได้หมดอาหารการกินใส่น้ำได้ตั้ง ห้าขวดนะห้าขวดนะครับ เป็นตู้ ก็เนี่ยเอาตัวนี้ล็อกนะครับซื้อถูกๆสึกจะ ยี่สิบหรือสามสิบบาทเองนะครับสวยงามนะสวยงาม แล้วข้างบนเนี่ย เราก็ ซื้อพวก กล่อง ซื้ออย่างเงี้ย ซื้อกล่องซื้ออะไรที่มันมีขายนะ ใน ดี ไอ วาย มีนะ ร้าน ดี ไอ วาย มี นะซื้อมาเนี่ยเสร็จแล้วมาใส่แล้วก็ใช้กาวสองหน้าเหนียวเหนียวติดอยู่ครับอยู่เห็นไหมฮะอยู่ นะไม่โครงเคงนะชั้นเหล็กชั้นอะไรก็ ติดได้นะติดได้ นะติดได้ นะ นะตัวนี้ก็ สามารถเป็น ตัวนี้ก็ดึงขึ้นได้นะก็ ซื้อตัวนี้มานะ ชาไอตัวพับที่มัน กดล็อกได้นี่นะครับมาใส่นะครับ ก็ข้างล่างก็ใส่ของตรงใส่ของเนี่ยนะทำไมผมต้องเจาะรูตรงนี้เพราะว่า มันจะมองเห็นตัวนี้มันจะ พับทับ นะครับมันจะพับทับอยู่นะครับ เวลาเอาลง อย่างเงี้ย นะครับ แล้วข้างบนเนี่ยถ้าเราไปเปิดฝาข้างบนเนี่ยเอาของลงเนี่ย มันก็จะเสียพื้นที่ไปเฉยๆก็ทำเนี้ยนะแล้วอันนี้ก็ปิดปิดอยู่แล้ว ก็สะดวกสบายนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะสิ่งสำคัญ เราจะไม่มีการเจาะ เชื่อมอะไรในรถเด็ดขาดหรือบางทีนะเราอาจจะยังอยากเอาเบาะขึ้นมาแล้วอาจจะ หรือออกก็ไม่ให้รถเสียหายนะเราอยากจะเอาของพวกนี้ออก นะแล้วก็ แล้วถามว่า เราทำอย่างไรยึดพวกนี้ถึงแน่นแน่นนะครับแน่นแน่นไม่กระดุกกระดิกนะครับนี่ไม่กระดุก นะ ก็มาดูกันว่า เราทำอย่างไร ในการล็อกตู้ล็อกอะไรข้างตัวข้างหน้าเนี่ยนะอย่างกล่องพวกนี้ นะอันนี้อันนี้ไม่ยากนะเราทำช่องให้พอดีนะข้างหน้าก็มี เบาะหน้านะเบาะข้างหน้านะมาดันไว้อยู่นะข้างหลังก็มีมีมีตัวที่สองเนี่ยท่อนสองเนี่ยนะครับ ดันไว้อยู่นะ อย่างนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นเราทำสอดลงไปนะตู้ไม่ล้มร้อยเปอร์เซ็นต์นะข้างหน้าก็ดันด้วยเบาะข้างหลังก็ดันด้วยตัวเนี้ย นะตัว ตัวพื้นตัวเนี้ยนะดันไว้อยู่ นะครับ อ่าทีนี้ตัวนั้น ทำไมไม่ล้มแล้วตัวนั้นต้องรับแรงเยอะด้วยนะเพราะว่าทำเป็นโต๊ะด้วยนะครับ ถ้าเราคิดดีๆดูดีๆนะครับในรถมันมีอยู่ที่เขา มีให้เรายึดนะเช่น ที่สำหรับ ทำเบาะเราเอาเบาะออกมันก็จะมี น็อตไว้อยู่นะครับตรงเนี้ยอ่ามาดูตรงเนี้ย เราทำเบาะเนี่ยมันก็จะมีน็อตไว้อยู่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะมันก็จะมีอยู่มีอย่างเงี้ย นะ เยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้เราก็ไปประกอบตู้มาตามที่เราต้องการนะของผมเนี่ย เป็นตู้ อันเนี้ย นะข้างหลังเนี่ยก็ ก็ง่ายๆนะครับเอางี้แล้วกันเนี่ยทำอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นตู้ขึ้นมานะเป็นตู้ขึ้นมานะแต่เวลาเราไปใส่ไว้ข้างในเราก็ ใช้เหล็กนะครับตรงนี้มีเหล็กตัวหนึ่งยื่นมาประมาณเนี้ย แล้วพอเราทำตู้เสร็จ ก็ตู้มา ใส่กับคานตัวนี้นะมายึดกับคานตัวนี้ก็จบนะแน่นปึ๊กนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สบายสบายนอนก็สบายนะ นอนสบายรถก็ ปิดล็อกได้นะตอนนอนนะ ก็ของเราก็ ผมว่าค่อนข้างครบนะเสื้อผ้าก็อยู่ตรงโน้นแล้วนะ นะเสื้อผ้าอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องครัวต่างๆก็อยู่ตรงเนี้ย มาดูนะครับ หลายท่านมีรถ Fortuner อยากจะทำนะก็ไปออกแบบดีๆนะก็แนะนำว่าเราก็ต้องวางแผนยาวๆหน่อย นะลึกๆว่าตรงไหนจะวางตรงไหนไม่ใช่ เราต้องดูในภาพ แมคโครก่อนนะดูภาพรวมก่อนว่าตรงไหนจะวางยังไง นะพอบอกว่าตรงไหนจะวางยังไงเสร็จ นะขนาดยังไงยังไงแล้วก็ มองถึงการที่จะยึด ว่าเราจะไปยึดไว้ตรงไหนอยู่ตรงไหน นะของผมเนี่ยตู้เย็นเนี่ยถ้าคนที่ตัวสูงๆมานอนนอนได้เราก็สามารถเอาตู้เย็นเคลื่อนที่ได้นะครับเคลื่อนที่ตู้เย็นนี้ ถึงจะเป็นห้าสิบลิตรแต่มีล้อนะครับมีล้อก็ ก็ทำให้มันเคลื่อนที่ได้ง่ายนะก็สามารถนอนได้ นะครับ นะของจิปาถะเล็กๆของเรามันมันเป็นเล็กๆน้อยๆถ้าเราไม่มีที่วางมันเยอะแยะเฉยๆแต่ถ้าเราจัดดีๆนะจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเนี่ยมันก็จะมีนะ ไว้กาแฟกาแฟไว้โน่นนี่นะก็สะดวกสบายอยู่ นะสะดวกสบายนะ สะดวกสบายเพราะอยู่ที่การวางแผนจัดบริเวณนะเหมือนผมซอกนี้ผมก็ เนี่ยใส่เครื่องชงกาแฟนะเราก็ต้องไปหาเครื่องชงกาแฟที่มันเหมาะสมกับรถนะตรงซอกนั้นที่เห็นนะมันจะมีเครื่องดับเพลิงอยู่ เนี่ย รีวิว เพื่อนเพื่อนอยากให้ละเอียดละเอียดก็ รีวิวผมผมก็ก็คิดว่าละเอียดพอสมควรเดี๋ยวยังไงวันหลังจะมาทานการทำตู้ มันมีอุปกรณ์อะไรแล้วไม้ไปทำยังไงแล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไง ผมลืมบอกท่านทั้งหลายว่าที่ผมทำทั้งหมดเนี่ย นะ ผมไม่ต้องมีเลื่อย ผมไม่ต้องมีเครื่องขัด นะครับ แต่ผมมีวิธีการเดี๋ยวคอยดูนะวันวันหลังจะบอกว่า ผมได้มาวิธีไหนผมไม่ต้องตัด นะ มีวิธีอย่างไรนะครับก็ค่อยๆติดตามกันดูนะครับอย่างเงี้ยนะผมไม่ได้ตัดนะผมไม่ได้ เอาเลื่อยมาตัดไม่ได้อะไรนะไม้สั่งมานะก็ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามดูนะเดี๋ยวพูดยาวๆท่านก็จะเบื่อกันก่อนนะก็ไปทีละนิดละนิดแล้วกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ